นี่นะครับเราต่อนะครับต่อเสาที่สามนะครับเสาที่สาม แล้วก็เดินมาตรงนี้จะมีหินลานหินนิดหน่อยตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสร้าง เอาไม้ไผ่มาวางวางนั่งพาดตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะเดินจากจุดที่สามไปยังเสาที่สี่นะครับจากเสาที่สามไปยังเสาที่สี่นะครับ ไปกันครับ ข้างล่างนี้จะชันมากนะครับไปไม่ได้นะครับข้างล่างนี้ แล้วก็จะมาข้างล่าง ข้างล่างนี้ รกมากนะครับไปไม่ได้นะครับข้างล่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปข้างล่างหน่อยนึงนะครับ ดูซิว่าวันนี้ คนที่เขามาวัดเขามา ปักเสาแถวนี้ไหมครับนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ฝั่งนี้ไม่มีเสานะครับฝั่งนี้ จากเสาที่สามมาฝั่งนี้แล้ว มาสักประมาณสักสิบถึงยี่สิบเมตรนะครับไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยนะ ฝั่งนี้จะมีแต่ต้นไม้ไผ่นะครับต้นไผ่เยอะนะครับฝั่งนี้ จะมีแต่ต้นไผ่นะฮะ แล้วก็เราก็จะเดิน จาก ตรงนี้จะมีแต่ต้นไผ่นะครับตรงนี้ ตรงนี้มีแต่ต้นไผ่นะครับตรงนี้ ต้นไผ่ซึ่งไม่สามารถเข้าไปได้นะ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาที่เสาที่สี่นะครับเขาจะปักหลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่นะครับ ก็เส้นทาง ที่เราเดินมาก็มาสุดแค่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่นะครับ คนถ่ายอยู่นี่ครับนี่คนถ่าย นะครับกล้องอืม โอเคนะครับแค่นี้นะครับ